สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสามเดือนนะคะมกราคมกุมภามีนานะคะให้กับพี่น้องปีนักษัตริย์มะแมค่ะพี่น้องค่ะเนาะ <laughs> ปีมะแมแพะนะคะพี่น้องนะเป็นแนวทางค่ะเหมือนกับคลิปอื่นๆนะแต่เที่ยวนี้ก็จะทำนายให้กับพี่น้องปีมะแมบ้างนะปีนักษัตริย์บ้างนะคะทั้งสิบสองปีนักษัตริย์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะและก็ที่ผ่านมานะคะก็ หลายหลายปีแล้วค่ะนะรู้สึกว่าถึงปีมะเมียแล้วนะคะ แต่ละปีนั้นเนี่ยรู้สึกออกมาดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะพี่น้องค่ะนะและป้าหมอคิดว่าพี่น้องปีมะแมก็จะดีเหมือนกับปีอื่นๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเออนะเป็นแนวทางในการระมัดระวังเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินเรื่องบริวารเรื่องความรักนะคะแล้วก็หรือเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่นะคะพี่น้องนะเป็นแนวทางนะคะพี่น้องรับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งนะก็อันนี้ก็ต้องขออภัยเอาแนวทางก็แล้วกันนะคะพี่น้องค่ะนะวันนี้ตั้งใจที่จะทำนายให้กับพี่น้องปีมะแมนะคะขอกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าเนาะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe หน่อยค่ะสำหรับท่านที่เข้ามารับฟังรับชมท่านใหม่ค่ะพี่น้องค่ะอ่ะในระหว่างนี้ป้าหมอก็จะอ่านพื้นดวงพี่น้องปีมะแมให้ฟังคร่าวๆนะคะก็บอกว่าเป็นคนที่สรุปแล้วนะส่วนใหญ่นะพี่น้องปีมะแมนั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะในการใช้ชีวิตนะมีทรัพย์สินเงินทองนะ งานที่ทำแล้วเด่นมากมายก็คือรับราชการนะคะก็บอกว่าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตมียศถาบรรดาศักดิ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่ไม่ได้รับราชการนะคะก็คือทำธุรกิจส่วนตัวทำธุรกิจที่เป็นระดับที่เป็นบริษัทมีลูกน้องมีบริวารเยอะๆได้คือพี่น้องปีมะแมนะนะคะแล้วก็บอกว่าเป็นคนที่ใจคอกว้างขวางใจใหญ่นะคะแล้วข้อเสียก็คือตามใจคนอื่นเยอะนะคะก็คือเป็นคนที่ใจดีใจใหญ่นะอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่เห็นเขาเรียกว่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองอย่างนี้ได้เลยนะสิ่งที่จะต้องเตือนอีกตัวหนึ่งจ้ะพี่น้องปีมะแมก็คือเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่หาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะและก็เป็นคนที่ชอบสัญจรเที่ยวเป็นคนที่เขาเรียกว่า มนุษย์สังคมนะชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองการงานที่จะต้องปรับปรุงนะงานที่เป็นในรายละเอียดที่ใช้ฝีมือ พี่น้องปีมะแมทำไม่ค่อยที่จะดีนะคะเนื่องจากว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยปราณีต <laughs> ทำงานที่เป็นงานในลักษณะเป็นงานช่างงานอะไรเนี่ยพี่น้องทำได้ดีเขาว่าเป็นแบบนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะสรุปแล้วก็คือโดยรวมแล้วก็คือดีไงคะพื้นดวงของพี่น้องปีมะแมค่ะเอาละในวันนี้ก็มาทำนายกันค่ะสามเดือนนะคะครอบคลุมนะขออนุญาตจับไพ่แทนจำนวนสิบใบค่ะพี่น้องค่ะเราโจทย์เหมือนเดิมค่ะอ่านะคะสามสี่ ห้า หกนะคะเจ็ด แปดแล้วก็เก้านะคะแล้วก็สิบค่ะพี่น้องค่ะค่ะอ่ะทีนี้เรามาวางไพ่กันนะคะพี่น้องค่ะนะเราจะต้องดูว่าในสามเดือนนั้นเนี่ยพี่น้องอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะพี่น้องค่ะนะอาจจะมองเห็นไม่ชัดเดี๋ยวป้าหมออ่านไพ่ให้ฟังเนาะใบแรกนะคะพี่น้องค่ะนะเป็นเดทอ่ะใบที่สองนะคะ เอ่ออัศวินถ้วยนะคะใบที่สาม สองไม้เท้าใบที่สี่ หนึ่งเหรียญโตๆมาแล้วนะคะใบที่ห้านะคะ ห้าเหรียญนะใบที่หกนะคะ The World ไพ่ดีมากเลยนะคะพี่น้องคะนะใบที่ เจ็ดนะคะก็จะเป็นแปดดาบใบที่เก้าเป็น หนึ่งไม้เท้า ใบขอโทษนะคะใบที่ใบที่แปดนะคะเป็นหนึ่งไม้เท้าใบที่เก้าก็เป็นราชินีดาบนะคะใบที่สิบเป็นดาบสวมมงกุฎนะคะเป็นหนึ่งดาบนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะพี่น้องค่ะดูว่าไพ่นั้นเนี่ยมีทั้ง สิ่งที่จะต้องระวังและมีทั้งเรื่องดีมากมายทำนายกันตามตำแหน่งนะคะไพ่ตัวตนขึ้น The Death ไพ่ตัวตนขึ้น The Death นั้นเนี่ยป้าหมอทำนายว่าณขณะนี้พี่น้องปีมะแม พี่น้องปีมะแมนะคะ ก็จบเรื่องใดเรื่องหนึ่งละค่ะนะคะจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งละอย่างเช่น อาจจะ โดนออกจากงานโดนจ้างออกจากงานหรือว่างงาน นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะอย่างนี้นะแต่ว่า The Death นั้นเนี่ยเราคิดว่าเออมันเป็นไพ่ที่ยมทูตแห่งความตายมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะต้องตายไม่ใช่แบบนั้นนะคะพี่น้องคะนะมันเป็นไพ่ในเชิงที่ดีในลักษณะว่าจบเริ่มต้นใหม่หรือหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีก็ได้นะแต่ป้าหมอคิดว่าน่าจะเป็นกรณีนี้มากกว่าเพราะว่าที่ผ่านมานั้นพี่น้องปีมะแมนะคะสาหัสสากรรจ์มากนี่อย่างนี้เลยนะคะและปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเนี่ยช่วงสามเดือนต่อไปนี้นะดวงเปิดเอาว่าอย่างนี้เลยนะคะพี่น้องคะนะดวงเปิดนะและดูโดยรวมแล้วเปิดในทุกเรื่องนะคะพี่น้องนะและอีกตัวหนึ่งก็คือณขณะนี้พี่น้องต้องระวังเรื่องสุขภาพนะคะพี่น้องค่ะนะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะพี่น้องอาจจะกำเริบได้ถ้าขึ้นไพ่ใบนี้นะอ่าและมีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยก็ได้นะคะอ่าโอเคนะคะพี่น้องค่ะนะอ่าและไพ่แวดล้อมนะคะพี่น้องดีขึ้นจริงๆด้วยนะคะอัศวินถ้วยมีความรู้สึกว่าปล่อยวางเข้าใจชีวิตโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์และทำอะไรระมัดระวังค่อยๆเดินนี่นะขี่ม้าถือถ้วย ขี่ม้าถือถ้วยก็คือหมายความว่า ขี่ม้าเดินค่อยๆเดินละเนื่องจากว่าประสบการณ์เราอ่ะ มีมาก่อนหน้านี้แล้วเราก็ระมัดระวังขึ้นไงคะพี่น้องปีมะแมนะ เออและก็ถามว่าดีไหมดีในส่วนของการงานนะคะในส่วนของกิจการ อืมถ้าเกิดว่าจบแล้วเริ่มต้นใหม่ก็คือว่างงานแล้วได้งานทำเลยทันทีนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับไพ่ในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็มีคนรักมีบริวารเกื้อหนุนนะคะส่วนสองไม้เท้าก็คือใครที่ว่างงานอยู่ณขณะนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีงานทำแน่นอนค่ะพี่น้องแล้วก็งานนั้นก็บอกว่าจะเป็นประเภทที่ติดต่อประสานงานกับ ชาวต่างชาติก็ได้สินค้าที่มาจากต่างประเทศก็ได้หรือเป็นการขายของที่ไม่มีหน้าร้านก็ได้ใช้เทคโนโลยีหรือขายของออนไลน์ก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับสองไม้เท้ามีลูกค้าก็มาอุดหนุนเป็นกระบวนเลยว่าอย่างนั้นมีคนหนุนอืมฉะนั้นแล้วในเรื่องการงานหายห่วงเลยนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องปีมะแมนะ และก็นะไพ่ใบที่สี่นะคะก่อนหน้านี้พี่น้องปีมะแมนั้นเนี่ยอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะพี่น้องนะหนึ่งเหรียญโตๆอาจจะมีเม็ดเงินเข้ามาแบบฟุกๆแต่ว่าใบที่ห้าขึ้นห้า เหรียญความหมายก็คือเป็นทุกขลาภไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะที่ผ่านมานั้นเนี่ยเหมือนกับทุกขลาภความหมายก็คือเรามีเงินเข้ามาแล้วมันอันตรธานหายไปด้วยเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ไงว่าอย่างนั้นหรือเคยมี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมีเงินรายได้เยอะๆนะคะ และเจอวิกฤตโควิดเข้ามาเศรษฐกิจถดถอยอย่างนี้คว่ำเลยในทันทีจริงๆไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นในพี่น้องของปีมะแมอย่างเดียวนะปีอื่นก็เป็นนะแต่ในปีมะแมนั้นเนี่ยหนักสุดนะนี่คือคือที่ผ่านมานะคะแล้วก็มันมีเรื่องมีราวที่ต้องเสียเงินเสียทองโดยที่เราควบคุมมันไม่ได้เลยเหมือนกับทุกขลาภ นะอันนี้ก็คือที่ผ่านมานะคะพี่น้องขานะแต่ต่อไปนี้พี่น้องเหมือนตายแล้วเกิดใหม่จริงๆเลยนะคะพี่น้องขานะจะกลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะและดีกว่าเดิมด้วยเอาอย่างนั้นคือ The World ตอบโจทย์หมดทุกเรื่องเลยใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ในปีนี้ป้าหมอนะคะการันตีให้ได้เลยนะในปีนี้นะ แต่สามเดือนนี้มันอาจจะเริ่มดีนะแต่ในปีนี้ให้ทั้งปีนั้นพี่น้องอาจจะปลดหนี้เปลื้องสินได้หมด จริงๆใครที่เคยมีเงินล้านแล้วคว่ำหมดนะคะหรือล้มเหลว นะหรือเลิกกิจการนะคะเหมือนกับว่าเราหมดตัวอย่างนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะตั้งกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะอันนี้นะอ่าและในใบที่เจ็ดเป็นไพ่ทัก ทักและเตือนนะคะและมันโดดโดดขึ้นแบบนี้นะคือแปดดาบ ความหมายก็คือพี่น้องปีมะแมค่ะนะเมื่อเรามีประสบการณ์ในเรื่องของสิ่งที่เราล้มเหลวผิดหวังเสียหายเสียเงินเสียทองเสียคนรักเสียเพื่อนฝูงเสียกิจการ อะไรทั้งหมดที่ว่าไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย ให้เป็นประสบการณ์อย่าให้กลับมาติดดาบเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะนะ เขาเรียกว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิต ต่อไปนี้ก็คือต้อง new normal นะต้องระมัดระวังนะในทุกเรื่องนะพี่น้องอ่ะขึ้นมาใหม่ได้อีกนะคะแต่มีโอกาสที่จะกลับไป เหมือนเดิมอีกติดดาบเหมือนเดิมอีกเนื่องจากว่าเราประมาทนะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้ไพ่เตือนที่ดีที่สุดนะคะขึ้นโดดๆนี้ก็คือหนึ่งอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะพี่น้องค่ะนะแปดดาบถ้าเราระมัดระวังแปดดาบนี้มันก็จะเราเราก็จะไม่ติดดาบนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนในใบที่แปดนะคะเริ่มกิจการใหม่คือหนึ่งไม้เท้าเนี่ยเริ่มกิจการใหม่นะคะพี่น้องค่ะเริ่มกิจการใหม่นะคะและ มีงานทำใหม่ใครที่สอบงานเอาไว้ก็จะสอบติดนะคะตั้งดีคือหนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ถึงงานเป็นไพ่ของการเรียนการงานที่ดีมากมาย นะฉะนั้นแล้ว ป้าหมอคิดว่าพี่น้องปีมะแมน่าสนใจมากเลยนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และ ใบที่เก้า ก็คือราชินีดาบนะคะพี่น้องจะต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นี่แปดดาบกับอัศวินเอ่อกับราชินีดาบก็คือต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะต้องพยายามควบคุมอารมณ์ไม่ได้ต้องใช้ความรักความเมตตากับบริวารนะคะและเอาประสบการณ์ที่ล้มเหลวนั้นมาปรับนะคะพี่น้องค่ะนะในไพ่ใบนี้และในไพ่ใบนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพจริงๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องปีมะแมนะคะไพ่สรุปก็คือดาบสวมมงกุฎก็คือทุกอย่างนั้นจะคลี่คลายไปในทางที่ดีและตั้งดีนะคะ และถ้าสมมุติไม่สบาย นะ และมีโรคประจำตัวและหนักก่อนหน้านี้ ดาบสวมมงกุฎ จะรักษาหายนะคะพี่น้องค่ะนะทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะพี่น้องปีมะแมนะป้าหมอไม่อยากพูดมากเพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบตั้งแต่ดูมานี่ก็คือปีมะแมนี่ก็คือเหมือนกับว่าแบบหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆนะก็คืออย่างเช่นเหมือนกับว่าเราอะแย่สุดและเหมือนกับว่าล้มแล้วไม่สามารถที่จะลุกได้แล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่สิ่งที่ต้องเตือนนะคะก็อย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะนะดูดวงและอย่าทิ้งเปล่าเสียเวลานะดูดวง แนวทางและระมัดระวังนะคะมันจะไม่เกิดค่ะพี่น้องค่ะนะป้าหมอย้ำเน้นมากเลยนะเที่ยวนี้นะคะพี่น้องปีมะแมนะค่ะฉะนั้นป้าหมออวยพรนะคะให้พี่น้องปีมะแมนะคะโชคดีปีใหม่เฮงเฮงรวยรวยโชคลาภทวีคูณค่ะ สวัสดีค่ะ